หากคุณกำลังมองหาเว็บเติมเกมที่ถูกที่สุดในประเทศไทยต้องข้ามเทพเลย บัตรเติมเกม item code เกม ID เกมครบเครื่องเรื่องเกมต้องขั้นเทพ .in.th ลิงก์อยู่ใต้คลิป
SongDoHe ไง
ไอ้ไก่ไก่
ปัญญาอ่อน
ไอ้เหี้ยก็มันหัวเราะไม่หยุดอ่ะผมงงกับมันอะไร
สวัสดีครับอยู่ผมตัง SongDoHe นะครับวันนี้เราอยู่กันในตี้เหมือนเดิมนะผมก็มีไอไอย่าไอวินไอแบ็ควันนี้ก็เราก็จะมาทำอะไรกันเหมือนเช่นเคยนะผมเกมนี้ก็เป็นเกมปริโอแดกนะครับคือแม่งไม่มีแรงเลยเว้ยเกมเนี้ยแบบจะดึงจะทำอะไรเดินโอ้โหทำอะไรแบบเหมือนแบบเล่นลำบากอ่ะเกมลำบากลำบนอีกแล้วนะครับสรรหามาเล่นจริงๆเลยเกมนี้นะผมก็จะมีมินิเกมให้เล่นแต่ดันๆไปนะครับซึ่งใครเหลือรอดเป็นผู้สุดท้ายคือผู้ชนะนะครับผมนะเราจะต้องฆ่าทุกคนให้หมดเดี๋ยวเราไปลองดูเลยว่าจะปั่นฮานแค่ไหนนะครับ
อย่ากลัวเว้ย ต่อยต่อยสวนกูสวนกูสวนกูสวน
มาดิมาดิมาดิ
อะไรอะไรอะไร ไปแล้ว
เอานี่ไอตัวดำๆก่อนเลยเนี่ยไอ้ดำๆเนี่ย
มาดิ ไอวินตัวไหนวะพี่ไอวินตัวไหนวะ
ต่อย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 
ด็อกเตอร์
มึงมันนี่ไอ้ดำ
เย้
ไม่ไหวแล้วเว้ยพลังใบ
ไอ้ช่วยกูล็อกไอ้ย่าหน่อย เฮ้ยมันจับยกยังไงอ่ะเฮ้ยมันจับยกไงอ่ะเฮ้ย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 มันจับยกไงอ่ะไอ้
เฮ้ยไปดีกว่า
พูดเลย ไอ้บอล
เฮ้ยไปดูเขาดีกว่า
ไปเลย
ไปเลยสามคนละไปเลย มันจับยกไงอ่ะ
เอาไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้สัส
เฮ้ยอย่าอย่าลงอย่าลง
ไอ้เหี้ย
ด้วย
เฮ้ยจะลง
ตาเอ๋ตัวเอง
เรียบร้อย มึงไปไหนไอ้ใครวะเนี่ยไอ้แบ็คไอ้แบ็ค
พี่มาดิ
ไอ้แบ็คไอ้แบ็ค
พี่มาดิ
ไอ้มันยกยังไงวะ เฮ้ยไม่ร่วงไม่ร่วงไม่ร่วงเฮ้ยมันยกไงอ่ะ
เหี้ยล่วง
สภาพเสมอ
เล่นกันตั้งนาน
เอ้ยมันชูมือไงนะเมื่อกี้
อะไรวะเนี่ย
เอ้ยมันยกกูทำเหี้ย
กูแข็งแกร่งไง
มึงยกกูทำไม
จับกูเนี่ย
มึงยกกูทำไม
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้
ล่วงเองวะ
ไอ้ล่วง ไปไหน มึงไปไหน ไปไหน
คุณมานี่ดิคุณมานี่ดิคุณหน่วยสวัสดิ์
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
ไปไหน
อย่าอย่า
มานี่ มานี่ มานี่
ไปไหน
ไปแล้วกูไปแล้วกูอยู่
ไปไหน
อุ้ยอุ้ย อุ้ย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 
คุณหน่วยเฮ้ย ยังไงวะ เอ้า
เฮ้ย
ชนะเว้ย
ไอวิน
วินชนะเฉยเลย เฮ้ยไป
เฮ้ย
ต่อย
ไกลไปไกล
ไหนปลาอันนั้นปลา
เลมาที่หมวกด้วยเว้ย
เน้นต่อยเน้น
ไปไกล
ปลาดิ
ต่อยเน้นต่อยหนัก
เฮ้ยปลาฉลาม
มันดิ
ดูปลาดิหน้าโคตร
เฮ้ย
มันดิ
โง่อะ
พี่อันนี้ยกได้ป่ะพี่
อ่ะฮะ อ่ะลองดูดิ
อะไรอะไรพี่อะไรอะไรพี่อะไร
เฮ้ยมันยกกูยังไงวะ
ได้
ปล่อยพี่ปล่อย
ทำไมกูยกมันไม่ได้
ไปไหนอะ
ตายแน่เฮ้ยแบ็ค
เอ อมันยกกู
ฝากทีน้องฝากทีน้องฝากทีน้อง
โคตรอ่ะ
ไอ้แบ็คล่วงไอ้แบ็คล่วง
แบ็คลงนะ
ไม่ตาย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 
ตายซะพี่นะเอ้ยต่อยต่อยวันพี่ต่อยวันพี่ต่อยต่อยต่อย
เหี้ย
โอ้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 อย่า
มันล่วงพี่ต่อยต่อย ต่อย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 
มึงไปไหน
อุ้ยผมไม่ตาย
ปล่อยก็
มึงจะไปไหนมึงจะไปไหน
ปล่อยก็
ไปไหนไอ้ไปไหน
มาดิ
นี่กูยกคู่เลยกูแบบ
ปล่อยก็
ก็มาดิ
ยกคู่เลยอ่ะ
มึงอะปล่อย
นี่ไง
พี่ก็มาดิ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 
กูมึงอะปล่อยกู นี่กูต่อยกูต่อยกูต่อย
นี่ไง
เฮ้ย
ลงไป
นี่กูต่อยกู
เอา
จ้า
ต่อย
ลงไปซะเบียร์
นี่ไง
ไอ้
เอ้ยอะไรอะ
ลงไปซะพี่ย่า
ไอ้ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
จิกหัว จิกหัว
ไอ้เนี่ยตกน้ำไอ้เนี่ย
ช่วยด้ว
ช่วยด้วย
ย
ไอ้ตังระวังกู
ก่อนเนี่ย
ช่วยกูด้วยตังช่วย
เฮ้ยอยู่พี่ตังกับมึงว่ะ
แอบเหรอต่อยกูต่อยกูต่อย
พี่ก็มาดิพี่ก็มาดิพี่ก็
ช่วยด้วย
โอ้ยโอ้ย
มาดิ
เรียบร้อยลงบ่อลง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาดิ
บ่อ
ช่วยด้วย
ลงบ่อเฮ้ยขึ้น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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ตังช่วยด้วย
เอ้ยขึ้นไง
แบ็คต่อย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 ลงไป
ปล่อยปล่อยแบ็คปล่อยปล่อยปล่อย
ไม่ตายไม่ตายเรียบร้อย
กูโดนดูด
ปล่อยแล้วปล่อย
เรียบร้อย
เรียบร้อย
กูโดนดูด
เรียบร้อย
เฮ้ยใครเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมีคนคานขึ้นมาว่ะ
ไอ้ลุงนั่นคือใครวะ
เฮ้ย
กู
เฮีย
เออ กูโดนดูด
ต่อยไปแบ็ค
เฮ้ย
อะไรเลยวะ
เรียบร้อย ขึ้นมาพี่ขึ้นมาเรียบร้อยตายจมน้ำ
กูเอาพี่ตังก่อนเลยอะ
นี
อย่า
่
แหลกสลายไป
โดนพี่ตังก่อนเลย
ไป
ช่วย
เฮ้ยเรา
แหลกสลาย
ด้วย
ยืนดูกัน
ไปซะ
ยืนดูยืนดู
แหลกสลายไปซะแหล
เฮ้ยดูไม่ยกสองคนเลยอะ
กสลายไปซะ
มาดิ
เลิศ แหลกสลายไปซะ
โอ้โห
แหลกสลายมาเลย
เฮ้ย
ทำไมตรงนั้นมัน
เดือดจังวะ
ตีดี
แรงวะ
ตรงนั้นเดือดจังวะ
ดีไป
เออ
ไอ้วิน
อย่าพี่
เออ
เอา
ไอ้ กูช่วยมึงนะเว้ยไอ้วินไอ้วินกูช่วยมึงแล้ว
ตัวพี่อ่ะ
ไอ้วินไอ้วินกูช่วยมึงแล้ว
ดีไม่มี
อย่า
ไอ้วิน
นี่ต่อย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 
อย่าอย่า
เชี่ยเจอกู
อย่าปล่อยกู
เฮ้
ต่อยต่อย
ย
ปล่อยกู
ต่อยต่อย
โอ้ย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 
ต่อยมาเลย พี่ก็มา
มึงไปเลยสองคนไปเลย
ตายซะ ตายซะไปไป
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้ดันไอ้ไอ้
โดนมาเป็นตา
ไปไป เข้ามาแล้วแกเข้ามาแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ยเฮ้ยไปไป ไปไป
เออลูกดิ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 
เฮ้ย
ลงไปซะเฮ้ยลงไปลงไปลงไป
ไอ้ ไอ้วิน
เรียบร้อ
ลงไป
ย
ไอ้วินอย่าไอ้วิน
ไป ลงไป เรียบร้อยเรียบร้อย
ไอ้วิน
อย่าดึงขา ดึงขากู
อืม
กูดึงไปด้วยเลย
วินตกลงมาดิอ้าว
ไอ้ยา
อุ้ย
ลงคู่พี่เอ้ย
อุ้ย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 
เกือบเอ้ยพี่ย่าลุกพี่ลุกมาพี่ลุกมา
อุ้ยอุ้ยเรียบร้อย ไอ้ยย่ารอดเว้ย
ดึงมันพี่ดึงมัน
มาดิ
ไป
เอ้ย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 
พี่ย่า เรียบร้อย
ต่อยก่อนเลย
หาที่เกาะหาที่เกาะเลยกูต่อย
กูต่อยก่อนเลย
เฮ้ยใจเย็นไว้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 
ต่อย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  มาเลยพี่ยกคู่เลยน้องเดี๋ยวพี่ยกขึ้นคู่เลยน้องไป
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
ว้า
มาดิพี่ก็มาดิพี่ก็มาดิพี่ก็มาดิ
มานี่มานี่
อะไรอะไรพี่อะไรตัวนี้นี่นี่
อุ้ย
ต่อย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 
เฮ้ยล่วง
มาดิมาดิ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่จับไว้ไม่จับไว้
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
จับไว้ก่อน
ยกไม่ขึ้นยกไม่ขึ้น
ใครล่วงไปวะเมื่อกี้
มาแล้วกูมาแล้วกูทำอะไรกันเนี่ย
ตายให้หมดนี่แหละ
ลงมาถึงล่วงหมดเลย
ตายไม่หมดตรงนี้แหละ
ตัวนี้อ่ะ
ตาขี้เร็วจังวะ
อุ้ย
อุ้ยไปไหนอะมึงอะไปไหนล่ะ
อุ้ยจิก จิกแล้วยกจิกยก
อุ้ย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 
ยกยกยกมามา
ไปซะ
ต่อ
มายา
ไปซะ โชคดีเพื่อน โชคดีเพื่อน
ไอ้แม่
ไอวินจะตกแล้วพี่ไอวินจะตกแล้วมันจะตกรูแล้วไปต่อย
ใช่เหรอ
นึกว่า
เฮ้ยเฮ้ย
ไปต่อยซ้ำไปต่อยซ้ำไปต่อยซ้ำไปต่อยพี่ไอ้ต่อย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
โคก
ทำไมผม
ย้ายก่อน
เอ
ชอบ
กดชิปก่อน
อเรื่อง
ย้ายต่อย
เออ
เฮ้ยสองครั้งแล้วนะพี่วินอะไรวะ
โคตรโง่ โคตรโง่
แม่งเอ้ย
เย้ ย
top form เหรอเมื่อกี้อะได้ข่าว top form เหรอเราอะ
นี่การชนะของ เราก็ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่า
ลงไปแม่งในบัดเท้า
ไอ้ยาไอ้ยา อย่า อย่า อย่า
ปล่อยกูปล่อยกู
มานี่
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ อะไรวะเนี่ย
ตา แม่ทำอะไรใต้บันได
ใครพี่ไม่มี
อยู่เฉยอยู่เฉยไว้ดีกว่ากูอยู่เฉยดีกว่ากู
ดึงแม่งดึงหู
มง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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยเออ
นี่นี่โคกเรียบร้อย
อยู่บน
ไอ้สัส
อยู่บันไดบนขวา
เอายังรอดอีกยันแม่พี่ตังกู
เออ
ยังรอดอีกมั้ง
อุ้ยเหี้ยเหลือยากแล้วแบ็ค
เฮ้ยสอง
ยังรอดอีกไหม
ไป
รอบมึงกับกูอ่ะ
อื
มาด้วยกันมึงกับกูเฮ้ยเอาว่ะ
ม
เอารอดครับรอด
เอารอดรอด
อืมโอ้ยโอ้ย
ไม่ต่อย
ยืดอกยืดอกยืดอก
โอ้ย
ท่าสวยท่าสวยท่า
ตาย
อืม
สวยท่าสวย
อืมอุ้ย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 
เฮีย
แล้ว
อุ้ย
เฮ้ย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 
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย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 
ไอ้พิธาเรียบร้อย
เรียบร้อยไอชนะอีกแล้ว
เฮ้ย
เย้
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยออกก่อนเดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูออกก่อนไม่นึงอย่าอยู่ตรงคันโยกก่อนขึ้นเข้าไปข้างในมันมีทางเข้าอยู่
ได้เหรอ
นั่น
จะพาไปทะเล
ใครจะไปอยู่วะถามจริง
เดี๋ยวพี่ ไม่ใช่มันไปทะเล
นี่ไงกูเก่ง
มึงอะไรไปมึงอะไรไป
สองคนอ่ะกูเก่งปะ
แป๊บมันกำลังกลับมาแล้วรอก่อน
ไปซะ
อืม อืม
ไปซะ
ไม่มีทางด
อืม
เดี๋ยวให้พี่ตังยังไม่ตายเลยนะเห็นไหม
ู ไอ้สาหร่ายเท่านั้นดิไอ้สาหร่ายเท่านั้นอ่ะสาหร่ายเท่านั้นอ่ะดูดิ
ไป มา
ไอ้สาหร่ายพยายามเอ้ยพี่มาดู
สลบดิพี่สลบถ้าพี่สลบอะผมบอกเลยมันถึงจุดพี่
เรามาให้กำลังใจ เรามาให้กำลังใจครับ
ไอ้ ไอ้เหลาอ่ะ
ช่วยกูด้วยไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
อย่าอย่า
ไอ้หลาม
ไอ้เหี้ย
บินไปแล้ว
คือพูดทุกเรื่อง
ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นคนโดนกินทั้งตัวเลยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูโดนไปเลย
เอาไปแดกซะไอ้หลามไอ้หลามเอาไ
ไปไอ้หลาม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่พี่
อ้หลาม ตายแม่งอย่างนี้แหละไป
แดกกู ไอ้เหี้ยเอ้ยจบแล้วจริง
ลอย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 ผมลอยตุ้งตอง
เฮ้ย รอดปะเฮ้ยรอด
จะ
เอา
เฉย
มาขอรักทุกคนขอรักทุกคน
อย่าได้ โอ้ย
โคตรเสียวเลยโคตรเสียวเลยโคตรเสียวเลย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
เอ้ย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 
อย่าโอ้ยโอ้ย
ไอ้ย่าปล่อย
ก่อไว้
โอ้ย
พี่ไอ้ย่า
ก่อนพี่
โอ้ย
ไอ้ย่า
ก่อไว้ก่อนพี่ก่อไว้ก่อนพี่ก่อไว้ก่อนแข็งไว้พี่
อีกแล้ว
พี่แข็งไว้พี่รอ
สบาย กูสบายแล้ว
ก่อไว้ก่อนพี่ก่อไว้ก่อน
เราคงต้องแยกทางกันตรงนี้แหละ
นิ่งไว้ก่อนพี่นิ่งไว้ก่อน นิ่งไว้ก่อนพี่
เฮ้ย
ไอ้ย่า
สวัสดีครับ
นิ่งไว้ก่อนพี่ เออ นิ่งไว้ก่อนพี่นิ่งไว้ก่อนนิ่งไว้ก่อนพี่
เอ้าคนอยู่ข้างแม่ง
พวกมึงสองตัว
เฉย
พี่นิ่งไว้ก่อนพ
ไอ้คนอยู่ข้างแม่งเสือก
ี่
เฮ้ย
นิ่งไว้ก่อน
อะไรอยู่วะ
พี่ตัง
อย่าปล่อยมือพี่ปล่อยมืออย่าปล่อยมือ
อย่าปล่อย
อะไร
เออเฉย
มึงจะดึงกูไปทำไม
ป้อง
โป้งหัวหลุดไปดิ
โอ้สลบเอ้ยสลบเลย
อุ้ยชิหมัดเดียวเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยสลบเลย
หมัดเดียวเลย
ก่อไว้ก่อไว้ก่อแบบก่อไม่มีคนปล่อย
อย่า
มาขอ
อย่า
มาดิพี่มาดิพี่มาดิ
อย่า
ก่อแบบไม่มีคนปล่อย
อุ้ย
เอาไอ้ตัง
ไม่ มีคนจะพยายามหนีไปที่อื่นแล้วก็ตกตาย
มันเล่น มันเล่นอยู่คนเดียวมันตายคนเดียว เฮ้ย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 โอ้ยอย่า
ถอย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 
อย่าโอ้ย
โคกโคก
โอ้ย
ผมโยกผมจะโยกผมจะโยก
อ้า
ไอ้แบงค์มันเหลี่ยมไปฝั่งนู้นแล้วไอ้แบงค์อะไอ้มันกำลังจะเอาบันไดออกไอ้แบงค์เอาบันไดออก
โกก โกกโกก
ไอ้แบงค์มันจะเหลี่ยมบันไดออกเฮ้ยดูดิดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฝั่งนั้นจะเอาบันไดออกเว้ย พี่ฝั่งนั้นจะเอาบันไดออกพี่ฟังผมพี่
ไอ้ มือปากอะไรอยู่ด้วยกัน
โอเคเรา ร่วมมือก่อนเราร่วมมือก่อนลง
ไม่ต้องละ
เราไม่ร่วมมือกันแล้วเราไม่ร่วมมือกันแล้วไป
ไม่ต้องละ ไม่ต้องละ
ไปเลยไป
บันไดออกก็บันไดออก
ไปเลยไป
เอ้ยพี่
ไม่ไงคุณก็
เฮ้ย
เฮ้ยปีนกูปีนไม่มีใครทำอะไรกูได้กูปีนกูปีน
โคตรเหี้ย
รถโคก
บอกเป็นเด็กน้อยเลย
โคตรเหี้ยไอ้สัส
โคก โคก
เอาแล้วพี่จับมือจับมือเขาจับมือเขาจับมือเขา
โอย
ไป โลเนี่ย ไปแล้วกูไปแล้วกู
เกาะ
ไป
อะไร
ครับเกาะ
แล้วกู
การเล่นแบบใหม่อะ
ไปแล้วกู
แล้วเกาะไปด้วยนะไอ้สัส
ใช่เหรอ
อย่าไหลลงทะเลนะเว้ยอย่าไหลลงทะเลนะเว้ยเฮ้ย
เหมือนมันจะพังเลยว่ะ เหมือนมันจะเป็นกังหันน้ำยังไงไม่รู้ว่ะ
โอ้ย โอ้ย
เออได้อยู่ดิ
เฮ้ย
ไอ้ลูกก็จอดตรงนี้อ๋อรอดแล้วนี่รอดละ
หัวมงหัวมงโหมงมงให้มันพังมง
โอง
มงเฮ้ยมันพังแล้วนะมันเหมือนกับคอนอยู่นะสัตว์
เฮ้ยมันไวมันไว
เฮ้ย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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ย
หายแล้ว
ใจเย็น
เฮ้ย
พี่ไอ้ขอไว้พี่ขอไว้
ไอ้อยู่เฮ้ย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 
ขอไว้พี่
มันไป
เฮ้ย
เชยระทึก
เอาเรา
ผมว่า
จังอะ
จับไว้เลยเอางี้ดีกว่าเราจับไว้ใครไอ้รอดก็คือรอดโอเคป่ะ
มันจะหมด
โอเคได้ได้ได้
รอมันหมุนรอมันหมุน
อ่า มันไม่หมุนแล้วพี่หรือเปล่า
หมุนนี่หมุนอยู่หมุนอยู่นี่
หมุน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  หมุน
เออ
เออ
โอ้ย
ก่อไว้ก่อไว้ก่อไว้
เดี๋ยวอ่ะ เอาไว้ก่อนเฮ้ยขึ้นมาขึ้นมาพวกนั้นอ่ะขึ้นมา
ก่อนแล้วก่อนแล้วก่อนแล้ว
ขึ้นมาเลย
เกินแล้วเกินแล้วก่อนแล้ว
ก่อไว้ก่อไว้ก่อไว้
มึงยังไม่ก่อไอ้ตังอยู่ไหนเนี่ย
เออกูล่วงกูล่วงเออ
ก่อแล้วก่อแล้วกูตายแล้วกูตายแล้ว
ใช่เหรอ
เออก่อไว้ก่อไว้
อะไรตายอะไร
ก่อโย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 
แปลกแล้วเสียงตายอ่ะแปลก
อะไรใคร ใครมาโขกอะไรเล่นวะ
กูตายไปแล้วกูล่วงไปแล้ว
เออ ได้ซิวซิวเราซิวเราซิว
ผมมาตายนานแล้วพี่จมน้ำตาย
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
ใช่ตกน้ำ
บ้า
มึงหากูไม่เจอหรอกกูเนียนอยู่ตอนเนี้ย
อะไรจะงอมขนาดนั้น
หาไม่เจอหรอก
ผมเห็นอยู่พี่ก่ออยู่กับวงนอกอะ
เฮ้ย ของผมชิวอะแอนเดอร์ชิวแอนเดอร์ชิว
เฮ้ยไหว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 
ก่อไว้ก่อไว้พี่ก่อไว้ก่อไว้
เอ้
ไหวไหวไหว
เฮ้
ย
ไหว
ยเฮ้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 ย
ไหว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 
เฮ้ยมือก็เริ่มไต่เป็นสไปเดอร์แมนว่ะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้เออตรงนี้ได้ซิวตรงนี้ซิว
เฮ้ยเฮ้ยขึ้นมาครับขึ้นมาขึ้นมาครับขึ้นมาครับก่อนที่กำลังจะมา
ไอ้เหี้ย ขึ้นวะ เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อน เอ๊บเออ งอมต่อไปงอม
ไปแล้ว
ต่อไปอ้าว อ้าว ราชาแฮมเบอร์เกอร์
ราชาเบอร์เกอร์อ้าวทำไม
เฮ้ยพื้นหล่นพื้นหล่น
มันนี่
ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยไม่ใช่
มันนี่
เอ๊ะ
แล้วไม่ใช่แล้ว
มันนี่
ปากบอกลงตกตาย
ไม่ใช่แล้วไอ้นี่ไม่ใช่แล้วเนี่ยเดี๋ยวผม
มันเนียน
มันนี่เลยไอ้ยมันยกไม่ขึ้น เฮ้ยมันยกกูขึ้น
ไป
เขาตีกันพี่แกไปแอบที่ไหนวะ
ไอ้
ไอ้ ตีตีตี
มือก็อ่อยปล่อยมือกูปล่อยมือกู
ตี ตี
ปล่อยปล่อยไอ้ปล่อย
อ้าวไม่ แม่สาหร่ายไม่คนเหลี่ยมเลย
สารหลายเหลี่ยม
เฮ้ยพี่ นี่เรียบร้อยคน
เอ้า ไอ้เหลี่ยม
นี่เหลี่ยมกว่า
โอ้ เหลี่ยมอ่ะเหลี่ยมกว่า
เหลี่ยม
ตาลายเหลี่ยม้
โอ
ตาลายเหลี่ยม
เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมอีก
ไอ้แม่งเหลี่ยมมาอีกกันดูดิ
แม่งเหลี่ยมในเหลี่ยม
เหี้ยเหลี่ยมซ่อนเหลี่ยม
เหลี่ยมซ่อนเหลี่ยมไอ้สัส
โอ้เกมนี้เหลี่ยมซ่อนเหลี่ยม
จริงๆผมเห็นพี่ยากนะ
ไอ้ตังไอวินบอกว่าวินจะเปิดเซิร์ฟเองอ่ะ
จัดดีจัดดี
เซิร์ฟฟรีไฟอ่ะ
ได้ไม่เป็นไรก็
พี่
ไม่เล่น
เหี้ย
ไฟเถื่อน
มีไว้เถื่อนนะ
ซัพพอร์ตระบบซ้ำศพแบบเต็มที่
ใครไม่ซ้ำโดนแบน
เออใครไปซ้ำโดนแบนเลย
ใครไม่ toxic กูแบน ใคร toxic เอาไปเลย 1,000 เพชรอะไรเงี้ย
เหี้ย
แจกรางวัลแจกรางวัลรายสัปดาห์ top 10แห่ง
ร้อยแบบ
toxic